ถ้ามันเป็นแค่ตีนแมวธรรมดา มันก็กล้ามากที่บุกเดี่ยวมาในไร่ของเรา
แล้วถ้ามันไม่ใช่ตีนแมวธรรมดาธรรมดา มันจะเข้ามาในไร่ของเราเพื่อหวังอะไรล่ะคะ
โธ่แม่ชบาแล้วก็ ตั้งคำถามแบบนี้ใครเขาจะตอบเธอได้ล่ะ
ไปพวกเราไปดูในไร่อีกทีนึง
อ่ะมาตามมาแล้วมาเอาเร็วนางช้างตามมาแกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่เธอจะไปไหน
เอ้า ไปช่วยเขาไหมคะ
เข้ามาในห้องกับฉันเนี่ยแหละ
เอ้า พี่หมัน พี่หมันดึงชบาเข้ามาในห้องทำไมคะ มันมีอะไรเหรอคะ
ก็มีโจรนะสิ
ฮะ โจรเหรอ
ตายแล้ว ชบา อย่าปากโป้งไปนะ ฉันไว้ใจเธอรู้ไหมถึงให้เธอมาช่วยฉันน่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นมาพี่หมันชบางงไปหมดแล้วอะ
นาย นายเป็นไงบ้างอะ
พี่หมันพูดกับใครคะ ไปตายแล้ว นี่ตีนแมวก็คือในคนเถื่อนนี่เองเหรอ ตายแล้วโอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย
เงียบเงียบเดี๋ยวนี้ชบาอย่าโวยวายไปสิฉันให้เธอมาช่วยฉันนะไม่ใช่มาตกใจแบบนี้เข้าใจไหม
นี่ ข้างนอกเป็นไงกันบ้าง ทุกคนคงตามหาตัวฉันอยู่
ก็ใช่นะสิตามกันให้วุ่นวายไปหมดเลยล่ะ เดี๋ยวนะนี่ นายคุณเห็นนายคิดจะทำอะไรคะ
ฉันก็จะออกไปจากที่นี่ไง ฉันคงอยู่ห้องหมันไปตลอดไม่ได้หรอก
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโอ๊ย ดูสิ เอาตัวจะไม่รอดอยู่แล้วอ่ะยังมากวนฉันอีกนะ นายไม่มีทางจะออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าไม่ได้ฉันช่วย
แต่ก่อนที่จะหนีเนี่ย ชบาว่าทำแผลก่อนดีกว่าไหมคะ เลือดออกอย่างกระซกเล็กขนาดเนี้ยจะหนีไปไหนรอดอ่ะ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่